โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่านะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเรื่องของการขึ้นศาลเรื่องบ้านนะครับ ก็วันนี้วันที่ เท่าไหร่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปก็คือ อันนี้ขอเท้าความเดิมก่อน คือเดิมทีเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องบ้านนะครับ บ้านจะโดนยึด ก็มีหมายศาลมานะครับ เป็นหมายศาลอันนี้นะครับ นี่ที่เราโชว์กันไปในหน้าเพจนะครับ ว่าให้เราไปพบขึ้นศาลนะครับ ศาลเรียกตัวไปพบ เพื่อที่จะ สืบพยาน ไกล่เกลี่ยรายละเอียดเรื่องบ้านที่ไม่มีเงินผ่อนนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนกุมภา 2 กุมภาพันธ์ 2564 ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นะครับโควิด แล้วก็มีการเลื่อนพิจารณาคดี จนถึงตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ คือวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ก็คือได้หมายศาลนี้มา โดยที่บนหัวเนี่ยจะระบุว่าโควิดด้วย โควิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้อันนี้มาตั้งแต่ วันที่ 28 มีนาคมนะครับ กุมภาเสร็จแล้วก็มีนาก็มีหนังสือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เล่าประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ที่ไปถึงศาลนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง วันแรกที่ได้ใบนี้มาก่อน ใบนี้มาก็ ตื่นเต้นมาก บอกเลยว่าในคลิปนั้นก็ไม่มีประสบการณ์เลยว่า เราจะทำยังไง เราจะเดินไปศาลยังไง เราจะแต่งตัวยังไง เราจะพูดกับใคร เราจะถามอะไรใครได้บ้าง ศาลนี่มันเป็นนักโทษหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความผิดร้ายแรงแค่ไหน จะต่อสู้กันยังไง จะยอมความกันได้ไหม อะไรเงี้ย คือมันมีคำถามเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ในวันที่เราเดินขึ้นไปนะ พอดีว่าโชคดีว่าพี่ชายไปด้วย ก็แล้วก็มีแฟนไปด้วยนะครับ ก็มีกำลังใจขึ้นมาว่ามีเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องเป็นเราที่จะต้องตอบคำถามนะครับ แต่วันนั้นไปแล้วก็ยังงงๆกันอยู่ว่าต้องทำยังไงบ้าง ทีนี้จะมาอธิบายนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเคยขึ้นศาลครั้งแรกนะครับ ก็ผมจะแนะนำนะครับว่าไปถึงเนี่ยเข้าไปช่วงนี้ก็จะมีการตรวจโควิดหน่อย มีการตรวจบัตรประชาชนว่ามีใครเข้าไปเป็นญาติเข้าออก หรือว่าไปเป็นผู้พิจารณาคดีนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต้องดูเลยก็คือสิ่งแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวมุมนะครับเขาจะเขียนเอาไว้ว่าเป็น เดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าเป็นคดีดำหรือเป็นคดีแดง คดีดำหรือคดีแดง แล้วมันก็จะเขียนข้างบนตรงนี้ไว้ว่า หมายเลขคดีดำที่ผบ.อี ตัวเลขนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทับ256364 ตรงนี้นะ ตรงนี้ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเลยเนาะ เนี่ย มานี้มันกลับหัวเนาะ ก็ ไอตัวเลขตรงนี้ครับเราไปเหมือนเราถือกระดาษข้อสอบไปเลย พอเราถือกระดาษข้อสอบอันนี้ไปแล้วเราก็ไปเทียบเลยครับมันก็จะมีบอร์ดติดอยู่นะครับเหมือนเราไปแบบ เช็คคะแนนผลสอบอะไรสักอย่างหรือกำลังจะเข้าห้องสอบนะครับ ก็ ราชการบ้านเราก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็จะเป็นแพทเทิร์นนี้เหมือนลงทะเบียนเลือกตั้งอะไรประมาณนี้ก็จะแบบต้องไปตรวจสอบรายชื่อที่กระดานอะไรประมาณนี้เราก็ไปดูนะครับว่าเราเป็นตัวเลขคดีอะไรนะแล้วก็ไปดูที่เทียบที่ตารางนะครับอันนี้ผมบอกเล่าประสบการณ์สำหรับคนที่แบบตื่นเต้นมากเหมือนผมอะไม่รู้ว่ามีใครเคยมาแชร์เรื่องนี้หรือเปล่าแต่ผมขอแชร์เรื่องนี้เพราะว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์ทำอะไรไม่ถูกเงงงะงะแล้วก็เครียดด้วยไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงดีนะ อ่ะทีนี้พอไปถึงก็ไปตรวจสอบก่อนด้วยความที่เจ้าหน้าที่ก็งงๆคนก็เยอะ แล้วก็เป็นช่วงที่กำลัง มีโควิดระลอกที่2นะครับมีโควิดระลอกที่2เขาก็มีการปิดแมสอะไรกันแล้วก็มีการกระพือข่าวในโควิดรอบ2แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่ามีการเลื่อนพิจารณาคดีไปโดยที่เขาก็จะให้เรานะครับกรอกความยินยอมลงทะเบียนเข้าไปในแอปพลิเคชันว่าเราต้องการที่จะ นัดหมายใหม่เมื่อไหร่ตามวันเวลาที่เราสะดวกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเขาก็จะส่ง SMS มาให้ว่า หลังจากนั้นเขาจะส่งหมายศาลเลยครับไม่ใช่ SMS พอเราลงเลือกวันเวลาอะไรเรียบร้อยแล้วทนายความก็จะดูว่าวันที่เหมาะสม กับวันที่พิจารณาคดีนะครับบัลลังก์ว่างไหมหรืออะไรว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่างตรงกันทุกคนไหมอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งหมายอันนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะ เลือกวันมาให้เราเลยก็ ผมเลือกเดือนมิถุนายนไปแต่เป็นช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนแต่อันนี้มาซะต้นเดือนเลยนะครับวันที่7ผมเลือกประมาณวันที่15 16กับวันที่26ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นเราพิจารณาแล้วว่าเราอ่ะกำลังทำงานออกกองถ่ายอยู่แล้วก็มีคิวที่เขาล็อกมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนล็อกคิวมาหมดแล้วเราก็เลยเลือกช่วงจังหวะที่มันไม่ตรงแล้วก็โชคดีว่านะครับโชคดีในความโชคร้ายว่าเลื่อนพิจารณาคดีไปจนหมายศาลมาถึงบ้านอีกครั้งหนึ่งถึงได้ขึ้นศาลไปวิ่งตรงไปที่บอร์ดเลยครับแล้วก็ไปเช็คตรงนี้นะครับว่าเราคดีตรงนี้เป็นคดีดำคดีแดงนะครับ เราเป็นเลขรหัสอะไรผบ E 12345/25626364อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ให้เขาเช็คนะครับถ้าเช็คไม่ได้ก็ถามเจ้าหน้าที่อย่างวันนี้ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ให้เขาคีย์ข้อมูลเข้าไปเขาก็จะบอกเราว่า บัลลังก์10บัลลังก์10คืออะไรวะเนี่ยบัลลังก์10ก็คือห้องพิจารณาคดีที่10นะครับให้เราไปหาเหมือนห้องสอบขึ้นห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เลขอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับชั้น3ก็จะมีบริเวณผมไปที่ศาลธัญบุรีก็จะมี ห้องพิจารณา1 2 3 4มีป้ายบอกทางอะไรประมาณนี้พอไปถึงนะครับให้เราเช็คนะครับที่หน้าห้อง นะครับว่าหน้าห้องเนี่ย เลขของเราชื่อของเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพราะว่าเนื่องจากว่ามีกฎระเบียบของทางศาลอยู่นะครับเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเอาก็จะแชร์โดยจำได้คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ
เอานะครับ เดี๋ยวผมจะชี้จุดตรงนี้ให้ดูว่าสิ่งที่มันแปะอยู่หน้าห้องนะครับ สิ่งที่มันเป็นเอกสารแบบนี้นะครับ ที่เราได้รับแจ้งมาว่า เราได้รับการ เรียกโดยคดีดำคดีแดงนะครับ เป็นเลขอะไรนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะมีชื่อนามสกุลแล้วก็วันที่กับเวลานะครับ พอเราไปถึงหน้าห้องนะครับ จะมีเอกสารใบ A4 แปะอยู่เหมือนเราไปเช็คข้อสอบเลยนะครับ ว่าห้องพิจารณาคดีเนี่ยเป็นหมวดนะครับ เป็นหมวดไหน เป็นหมวดไหนหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาเช้าหรือบ่ายนะครับ เช้าหรือบ่าย เราก็ต้องดูนะครับ ตรงนี้ว่า เราจะต้องไปรอบเช้า หรือเราจะต้องไปรอบบ่ายนะครับ ทีเนี้ยพอเราเช็คเสร็จแล้วก็มาเช็คตรงนี้เพื่อความชัวร์วันเดือนปีนะครับ วันเดือนปี วันนี้เวลานี้หรือเปล่า แล้วก็เรามาเช็คดูตรงนี้นะครับ มันจะมีลำดับ 1 2 3 4 5 นะครับ ลำดับ อันนี้คร่าวๆเท่าที่ผมจำได้นะ เพราะว่าดูรายละเอียดประมาณ 2 รอบนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราอยู่ห้องพิจารณาคดีนี้จริงๆนะครับ ก็ลำดับนี้ของเราก็เป็นรอบบ่ายโมง นะ แล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่ ก็ดูในรายชื่อว่ามีชื่อเราอยู่ตรงไหน ชื่อเราคือชื่อจำเลยนะครับ เราจะไม่ใช่เป็นผู้ต้องหานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องมีตำรวจพามานะครับผม เราเป็นชื่อจำเลยนะครับ เลขบัญชีตรงนี้นะครับ ก็จะตรงกับเลขของเรานะครับ ผบ.อะไรนะครับ A B C D E อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ทับ 251156 ทับ 2563 อะไรเงี้ย ส่วนชื่อจำเลยก็ นาย หรือว่านางสาวอะไรนะครับ ทีเนี้ย แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตรงเนี้ยก็จะเป็นให้เราเช็คว่าเราถูก ฟ้องในข้อหาอะไร ก็จะมีหลายๆคนก็จะเป็นเรื่องของผมก็จะเป็นเรื่องของการกู้แล้วก็จำนองสแลชกัน บางคนก็จะเป็นกู้ กับค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โจทย์คือใคร โจทย์คือธนาคารออมสิน โจทย์ก็คือคนที่ฟ้องเรานะครับ แล้วก็ให้เช็คตรงนี้ว่าเป็นชื่อของทนายความนะครับ ว่าทนายความนั้นชื่ออะไรนะครับ ให้เช็คตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้อ่านใบประกาศนะครับ ย้ำนะคะ
โอเค ผมต้องย้ำนะครับ ย้ำว่าเราจะต้องอ่านใบปิดประกาศที่หน้าห้อง กฎระเบียบต่างๆนะครับ ที่ทางศาลได้ แปะเอาไว้ เช่นการห้ามถ่ายรูป ห้ามอัดรูป ห้าม บันทึกวิดีโอ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะต้องอ่านกฎระเบียบการใช้ห้อง ห้องพิจารณาคดีนะครับ หรือว่าบัลลังก์ที่เราต้องเข้าไปนั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าเราก็จะได้ทำตาม ศักดิ์และสิทธิ์นะครับ ไม่ผิดกฎใดๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเพิ่งไปครั้งแรก เราก็ต้องดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ข้อควรระวังคืออะไร เพราะเราไม่รู้ว่าอย่างตอนนี้โควิดนะครับ ก็เราต้องปิดหน้ากากของเราให้มันแน่นหนา ให้มันแบบว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทนายความไปเจอใครมาบ้าง แล้วก็ลูกความเป็นคนทั่วๆไปที่เขามาพิจารณาคดีก็อาจจะเอาเชื้อโควิดมาติดนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมไปวันนี้ก็ มีหลายๆคดีนะครับที่ถูกเลื่อนไป อย่างตัวผมเองเนี่ยถูกเลื่อนพิจารณาคดี เนื่องจากว่าเป็นครั้งที่2เนาะ ครั้งแรก ครั้งที่2 ครั้ง1 2ก็ต้องเป็นครั้งที่3นะครับ ต้องไปสิ้นสุดกันครั้งที่3แต่ครั้งที่3เนี้ยถือว่าเป็นจุดจบแล้วของชีวิตผม ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรนะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำก่อนว่าการที่จะต้องเข้าไปใช้ห้องพิจารณาคดี หรือว่าบัลลังก์ที่เขาเรียกกันนะครับ บัลลังก์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ก็คล้ายๆเวลาเราไปขึ้นรถทัวร์ก็ชานชาลา1 2 3อะไรประมาณนี้แหละ ห้องสอบที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ ก็คือบัลลังก์ที่เท่าไหร่ พอเราขึ้นไปถึงบัลลังก์เราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ให้เกียรติสถานที่เพราะเป็นสถานที่ราชการนะครับ แล้วก็ เราจะได้ความรู้มากขึ้น เราจะได้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ เมื่อเห็นคนอื่น ผมบอกเลยว่าผมเข้าไปผมตื่นเต้นมากๆนะครับ ครั้งแรกของผมเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ก็เข้าใจได้นะครับ ในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจ เหตุการณ์วิกฤตของโลกโควิดแบบนี้นะครับ ใครๆก็จะต้องถูกยึดบ้านยึดรถเป็นธรรมดา นะครับ ผมก็ทำใจไว้แล้ว แต่พอต้องมาเจอสถานการณ์จริง คือเราขึ้นไปนั่งในห้องพิจารณาคดีเหมือนในหนังเลย มีเก้าอี้ใหญ่ๆ3ที่นะครับ แล้วก็มีข้างล่างให้คนยืนตรงกลางอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนเดินขวักไขว่ไปมา ทนายความใส่สูทอะไรเงี้ย แล้วก็หอบเสื้อครุยอะไรประมาณนี้ครับ ก็มันก็ทำให้ เกิดความตึงเครียดนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะปรึกษายังไงนะครับ เขานัดบ่ายโมง ผมนั่งอยู่ในนั้นอะผมเดินไปเช็คตารางอะไรหมด แล้วก็เดินแบบส่องดูใต้ห้องว่าแบบเฮ้ยเขาเข้าไปทำอะไรในห้องกันวะ ก็ผลักประตูเข้าไป เห็นคนเดินเข้าไปก็เดินเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองต้องเป็นในนี้แน่ แล้วก็อ่านเจอประโยคนึงนะคะ เขาบอกว่า พออ่าน ข้อการปฏิบัติ ตัวของเรานะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ไปถึงเนี่ย มันไม่มีใครมายืนบอกเราเนาะ มันไม่ใช่เรียกรถคนขึ้นรถบัสรถทัวร์อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องอ่านนะคะ เพื่อสิทธิ์ของตัวเราเองนะคะ มันจะมีประโยคนึงที่เขียนไว้ว่า คุณจะต้อง เข้ามารายงานตัวต่อศาล คือเข้าไปรายงานตัวข้างใน เข้าไปให้คนข้างในเห็นว่าคุณมาแล้ว ถ้าคุณไม่มาถือว่าคุณผิดนัดศาล อันนี้มันจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ซึ่งผมก็เอะใจแล้วก็คำนี้ก็เลยเห็นคนเข้าไปก็เลยรีบดันประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็เหมือนกับเห็นคนนั่งกันหลอมแหลมอยู่ ว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะอะไรเงี้ยแล้วก็รอดูว่าจะมีใครเรียกชื่อเราไหม รอตั้งแต่นะครับไปถึงบ่ายโมงนะครับ จนบ่ายสองนะครับ ผมก็ยังไม่เอ่ยปากนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเอ่ยปากนะครับ มีแต่ทนายบางคนที่เขาเรียกคุณคนนั้นมาไหมครับ คุณคนนี้มาไหมครับ เราก็รออยู่ว่าชื่อกูเมื่อไหร่จะมาวะ เมื่อไหร่เขาจะเรียกกูสักทีวะอะไรเงี้ย จนบ่ายสองนะครับ นิดๆไปแล้วนะครับ ก็คนก็ออกจากห้องไปหมดนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ของศาลที่เขาคอยคีย์ข้อมูลนะครับ เพราะว่ามันจะมีทนายบางคนนะครับ ที่ลูกความมาไม่ได้ เนื่องจาก เป็นบุคคลที่แบบใกล้ชิดกับโควิด อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรประมาณนี้ก็มาไม่ได้ เขาก็จะโทรบอกกันว่ามาไม่ได้ มาจะจำเลยที่1 2 3 แจ้งมาว่าจำเลยที่5 6 7 ในคดีพิจารณาเดียวกันนี้มาไม่ได้ทนายเขาก็รับรู้นะครับ แล้วก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบัลลังก์นะครับ ไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับ มีเจ้าหน้าที่ประจำบัลลังก์เพื่อจะคีย์ข้อมูลนะครับคีย์นะครับ ว่าเพราะอะไรมาไม่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วหรือยังไม่มาไม่มาเพราะอะไรมีคนมาแจ้งข่าวแล้วอะไรประมาณนี้เพื่อที่ว่า จะได้นะครับ พิมพ์ข้อมูลเป็นหลักฐานนะครับ กับทนายความแล้วก็จะมีการเซ็นรับทราบนะครับ ว่าวันนี้มาพบทนายความแล้ว มาทำตามที่หมายศาลเรียกแล้วนะครับ ไม่ผิดไม่เบี้ยวศาลนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ โชคดีที่เราตั้งใจจดจ่อนะครับ ว่าเรา อยากเรียนรู้ด้วยนะครับ ว่ามันต้องปฏิบัติตัวยังไง หาเงินผ่อนยังไงก็นอกจากนั้นแล้วก็ คืออยากรู้ด้วยว่าไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดหลังจากนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ หลังจากนี้นะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ ไม่อยากให้คนทางศาลเขาไม่อยากให้คนมากันหนาแน่นเกินไป ก็เลยเลื่อนพิจารณาคดีนะครับ คนที่มาลงชื่อวันนี้ก็พิจารณาคดีไปในครั้งต่อๆไป โดยเลื่อนว่าแบบรอบละไม่เกิน3คน5คนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ให้เรากลับไปไกล่เกลี่ยกับธนาคารที่เราเป็นจำเลยของเขานะครับ ก็เป็นโจทย์ของเรานั่นเอง โจทย์เก่าอะไรประมาณนี้ว่าธนาคารเนี้ย เราจะสามารถผ่อนได้เท่าไหร่ เราติดหนี้อะไร เราลดดอกเบี้ยได้ไหม หลังจากนั้นก็รวบรวมเอกสารส่งให้ธนาคาร ธนาคารนะครับ ก็จะติดต่อ เราก็ต้องโทรไปแจ้งกับทนายความคนนี้ที่เราเข้าไปหาวันนี้นะครับ เพื่อที่จะบอกเขาว่าผมเคลียร์กับธนาคารเรียบร้อยแล้วนะ แบบมีค่าทางทนายความก็แนะนำมาว่ามีค่าฟ้องไหม มีค่าเอกสารไหม มีค่าศาลไหม มีค่าทนายความไหมอะไรเงี้ย มันรวมหรือยัง หรือว่าเราจะต้องจ่ายเอง หรือว่าอะไรประมาณนี้ยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทนายความเขาก็ถูกจ้างมานะครับ อันนี้ทางทนายความแนะนำมา ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เราจะต้องถามกลับไปทางธนาคาร ว่าธนาคารพวกเนี้ย เก็บค่าศาลเราไหมเขาเรียกเก็บค่าศาลเก็บค่าพิจารณาคดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับจดมาอยู่ เขาบอกว่า จ่ายค่าทนายไหมจ่ายค่าธรรมเนียมศาลไหมอันเนี้ยเราจะต้องถามกลับไปที่ฝั่งธนาคารด้วยเพราะว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับว่าหลังจากนี้เราสามารถไกล่เกลี่ยหนี้ได้ไหมถ้าเราไกล่เกลี่ยหนี้ไม่ได้หลังจากนี้นะครับก็คือในเรื่องตัวนี้เป็นคดีแพ่งนะครับก็คือยอมความกันไม่ได้ผมเดาอย่างนั้นนะคดีแพ่งยอมความกันไม่ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์ต่อไปนะครับอย่างที่ทนายความเขาแนะนำว่า ตัวนี้จะต้องเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์แล้วนะ ประมาณนี้ ก็ให้เรารับรู้รับทราบไว้ว่าทำยังไงก็ได้ให้เราไปตกลงรายละเอียดให้ชัดเจนกับธนาคารมานะครับจะทำสัญญาใหม่อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ส่งเอกสารให้ทางทนายความมา พิจารณาต่อไป หรือเปล่าเนี่ยก็ผมต้องไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งวันที่5 เดือน 7นะครับก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่า สิ่งที่ไปเจอมาในครั้งที่2ในการขึ้นศาลก็ถูกเลื่อนไปอีกนะครับในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ ในความโชคดีตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าโชคดีจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าจะไม่มีตังค์ใช้หนี้แล้วก็งานก็หดหายไปนะครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะทุกคนก็น่าจะอยู่ในสภาวะเดียวกันนะครับทำมาหากินก็ลำบากมากขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงไหนไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีงานเหมือนเดิมไหม รายได้จะเป็นยังไงนะครับบ้านเรือนบ้านช่องจะเป็นยังไง รถลาจะโดนยึดอีกไหมก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ในเคสต่อไปนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งพักหนี้ของรถไปนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับการขึ้นศาลครั้งแรกมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะอันไหนที่เป็นความรู้สึกหรืออันไหนที่เป็นความเป็นจริงที่ตอบได้ผมจะมาตอบนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมก็ขึ้นศาลแบบที่ไม่ได้มีการพิจารณาคดีอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะมาแชร์เพื่อให้ลดความตื่นเต้นนะครับลดความตึงเครียดของทุกคนไปนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับผมมีอะไรก็จะเอาเรื่องดีๆมาแชร์กันอีกขอบคุณครับ